โอ้ยผลยอด
น้องเกียว
กินก้อน
เอ๊ะเขาทายตั้งแต่ตอนนี้นี่นี่ใส่ไข่ มีใส่ครีม
หนูใส่ไส้ครีมไหมคะ ใส่บลูเบอร์รี่ไหมคะอ๋อไม่ใส่ เราสั่งเหมือนเดิมไม่ตาจำไม่ได้นะ เจ็ดหนึ่งก็แก้วสอง กล้วยหอมก็ช็อกโกแลตช็อกโกแลตก็กล้วยหอมจ้ะจ๊ะ
แม่น
อันนี้เอาช็อกโกแลตกล้วยหอมแล้วแต่ว่าได้เนาะ
อ๋อได้กะ
อ๋อน่าเป็นอย่างเนาะโอเค ถ้าเป็นเพื่อนกันสองคนเนี่ยก็เจ้า อ๋อ ว่าเวลาเหี่ยวเสียเตียวไปเหี่ยวเด่นนักกว่ากัน ฮะ ฮะเวลาเหี่ยวเสียเตียวไปเหี่ยวเด่นนักกว่ากัน ลืมเวลาไปละโดนเคี้ยว
โตเกียว ฮอน อืม
นี่เนาะแต่ก็ภาษีบาทแต่ก็ครับ ครับ แล้วล่ามาคนเดียวก็ครับ อ๋อมาคนเดียวผมมีใครครบเลยด้วยเนาะ จึงมีเหลี่ยงเคี้ยวละอ่อนเนาะ
ตาได้ขี้ขี้แกล้งละอ่อนนะตาน่ะ
แล้วเป็นได้แฟนตัวหมอมาตัวครับ ฮะ แล้วเป็นได้แฟนตัวหมอมานี่
ไม่ครับมากับพี่ครับ
อ๋อแฟนไม่มาใช่ไหม ทำไมไม่ถึงพวกไปสอบคนเดียวอ๋อ
ตานี่แกล้งละอ่อนน่ะ อันนี้โตเกียวไส้ครีม อันนี้ไส้หลวม
ไม่ได้ยิน
เปิดไข่
ไปดู
ฮอต
หมดที่ของเราไป น้ำไปน้ำเหงา ไม่อย่างยังตกตักมันที่ที่มัน
แม่พอล้ำอ๋อปีมันเอาไปพุ่นก่อนแล้ว
ตาย